ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ SCG Gamer นะครับ แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Tiny Thief นะครับ ผมก็จะบอกว่า ตอนแรกเราได้ถึงด่านนี้แล้วใช่ไหมด่านโจรสลัดเนี่ย อันนี้ผมก็เล่นจบไป แล้วพอวันนี้ผมจะมา cast เนี่ย พอผม cast ไปเรื่อยๆเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่า Camtasia มันหลุดใช่ไหมครับ ผมก็ cast ไปแล้วพอผมมาดู Camtasia มันก็หายไปนะครับ ผมก็ ต้องขออภัยจริงๆนะครับ แต่ผมจะเล่าเนื้อเรื่องให้ฟังก็แล้วกัน เนื้อเรื่องเนี่ยมันก็จะมีอยู่ว่า เราอะไปเห็นเจ้าหญิงแล้วเนี่ยเราก็เลย หลงรักเจ้าหญิงนะครับ เราก็เลยเนี่ยมี มีรูปดอกไม้เนี่ย ให้เราอะไปเอาดอกไม้ให้เจ้าหญิงนะครับ แล้วด่านที่สองก็คือ น้ำหอมนะครับ น้ำหอมก็คือ ของเจ้าหญิงใช่ไหมแต่ว่าแม่ของเจ้าหญิงอะเอาไป เราก็เลยต้องไปขโมยให้ และส่วนแมวเนี่ย ก็เป็นแมวของเจ้าหญิงเหมือนกันนะครับ เราก็เลยต้องไปเอาแมวให้เช่นกัน ด่านนี้ก็คือ พ่อของเจ้าหญิงเนี่ยถูกจับ ถูกจับไว้ เนี่ยถูกจับไปนะครับแล้วผมจะมาเล่นแบบ กดให้ดูเฉยๆนะครับ เนี่ย พ่อของเจ้าหญิงเนี่ยถูกจับไปนะครับ เราก็เลยต้องไปช่วยนะครับ แต่ทีนี้ด่านนี้ครับผมก็จะ ด่านนี้นะครับก็จะเป็นด่านแบบว่า พอเราช่วยเจ้าหญิงเอ้ยพอเราช่วยพ่อของเจ้าหญิงออกมาได้แล้วเนี่ย เจ้าหญิงก็ถูกแบบ เหมือนแบบ พาตัวไปอีกทีนึงนะครับผมก็เลยจะมาขอเล่นด่านนี้ด่านสุดท้ายเลยนะครับ ขออภัยจริงๆนะครับที่ ผมไม่เล่นด่านอื่นนะครับเนื่องจาก Camtasia มันหลุดนะครับขอขอเล่นด่านนี้เลยก็แล้วกัน เนี่ยประเทศก็ดู ถูกบุกใช่ไหมเราอะไรเนี่ย โอเค ลองไปทางนี้ก่อนผมจำได้ โอเค เปิ๊บเปิ๊บ โอเคนะครับ เราก็จะมาทำการ โดดลงไปฮึบ ฮึบ อ่า จากนั้นเราก็ขึ้นไปเอากุญแจ ปึ๊บ แล้วเราก็ผ่านห้องนี้ เสร็จแล้วเราก็มาไขตู้ โอเค แล้วก็เข้าไปอันนี้มันจะเปลี่ยนชุดนะเปลี่ยนชุด ไม่ใช่อันนี้ดิเราเปลี่ยน เราต้องเปลี่ยนชุดเป็นมังกรก่อนนะครับ แล้วไอ้นี่มันก็จะกลัวเรา เออ แล้วลงไปอีก โอเค โอเค มันก็จะกลัวเรานะครับ โอเคเดินไป เดินไป อ่า แต่เรายังจะไปตรงนี้ไม่ได้นะครับ เนื่องจาก เราเปลี่ยนตัวเราเราแต่งตัวเป็นมังกรใช่ไหมแล้วมันก็จะมีทหารคนหนึ่งอ่ะดักเราไว้อยู่ แล้วมันก็จะไม่กลัวเรานะครับ แล้วมันก็จะฟันเราตก ตกจากบันไดนะครับ เราก็เลยต้องมาเปลี่ยนชุดเป็นเจ้าหญิงก่อน โอเค มาเจ้าหญิงมาแล้ว อย่างกับเอลิซาโอเค เดินไป เดินไป อ่า เนี่ย มันจะมีไอ้ตัวเนี้ยเนี่ย ถ้าเกิดเราเปลี่ยนตัวเป็นมังกรมันก็จะไอ้นั่นนะครับ อ๋อ เราไปไม่ได้เหรอ โอเค ได้ละ ฟึบ ฟึง โอเค เนี่ยเห็นไหมครับ เจ้าหญิงมัน เจ้าหญิงถูกลักพาตัวไปครับ เราเลยต้องไปช่วย แค่นี้แหละครับ แล้วปุ๊บ เสร็จแล้วครับ แล้วมันก็จะเป็นเนี่ย เป็นฉากที่เจ้าหญิงแบบ ถูกจับไปแล้วก็ต้องขี่ม้าไปช่วยเจ้าหญิงนะครับ แต่ผมก็จะมาเล่นให้ดูใน part หน้านะครับ แต่ก่อนอื่นเลย ผมก็มีเกม Knock Knock นะครับ เดี๋ยวผมก็อาจจะ cast ลงพวกนี้แหละ รอติดตามชมกันได้นะครับ ไม่ก็วันนี้เลยนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ จะได้ดูช่องของผม นะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ